สวัสดีค่ะทุกคนพาทุกคนมาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้มี ข้าวเหนียวค่ะทุกคนข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ แจ่วปลาร้านะคะทุกคน วันนี้ซื้อมาค่ะทุกคนอยากกินอาหารบ้านๆนะคะแจ่วปลาร้านะคะจ้ำกับข้าวเหนียวนะคะ และที่เห็นแล้วก็ซื้อเลยก็คือ นี่จ้า นะคะ ปลาซิวเนาะเขาเรียกว่าหมกปลาซิวนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ นานมากเลยนะคะ ไม่ได้ทานนะคะเนี่ยหมกปลาซิวนะคะ เห็นปุ๊บก็สั่งเลยนะคะ อืม เหมือนของบ้านเราเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อยากกินแบบนี้อาหารบ้านๆนะคะ ทุกคน หมกปลาซิวแล้วก็แจ่วปลาร้าข้าวเหนียวค่ะ มื้อนี้เอาแค่นี้นะคะ ทุกคน และที่สำคัญ กลัวจะเผ็ดนะคะ นี่จ้าทุกคน ชาไทยนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ทุกคนจะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ วันนี้ได้ชาไทยมานะคะ หนึ่งแก้วแล้วก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็อยู่ในตู้เย็นนะคะ ทุกคน เรียบร้อยนะคะ มื้อนี้ก็เบาๆค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ